ตอนเด็กๆนะเน็ตเคยดูสารคดีเกี่ยวกับแม่น้ำคงคานะแล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ไปที่นี่เด็ดขาดในชีวิตนี้เพราะเรารู้สึกกลัว กลัวแบบกลัวเรื่องความเป็นความตายกลัวเรื่องการเผาศพนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันสกปรกในตอนนั้นเนาะในวัยเด็กแต่เมื่อเราเรียนรู้ธรรมะนะคะแล้วเข้าใจแล้วร้อยเรียงประวัติศาสตร์แล้วเราเติบโตขึ้นเนาะ ทุกครั้งที่กลับมาดูนะสารคดีเกี่ยวกับแม่น้ำคงคาเน็ตกลับรู้สึกว่าอุ๊ย ฉันอยากไปที่นี่จังเลย ใจมันบอกกับตัวเองแบบนั้นเสมอเลยนะโอ้ฉันอยากไปที่นี่แบบอยากไปมากๆเนี่ย มันก็แปลกเนาะพอเวลาผ่านความรู้สึกของเราก็ เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงอินเดียเป็นประเทศที่เราอยากไปและแม่น้ำคงคาก็เป็นจุดที่เราแบบอยากไปเยือนมาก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  แต่พอไปเข้าจริงๆอะนะไปเนี่ยเราไปแบบสี่สังเวยเนาะเกี่ยวกับพระพุทธองค์ฉะนั้นความสำคัญของแม่น้ำคงคาในความรู้สึกของเราในวันนี้ก็จะลดลง ไม่ใช่มันไม่ดีนะคะแต่เรารู้สึกว่าที่อื่นน่ะเราแช่มชื่นหัวใจมากๆแล้วการไปแม่น้ำคงคาของเน็ตนะก็เลยกลายเป็นการพิสูจน์หัวใจตัวเองพิสูจน์ความรู้สึกว่าถ้าเราไปเจอกับสถานการณ์ตรงนั้นน่ะเราจะรู้สึกอย่างไงนะพอเราไปถึงจริงๆเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันผ่านนะ เราไม่รู้สึกอะไรเลยกับสิ่งที่เราเห็นเนาะพิธีเผาศพที่เมื่อก่อนเรามองว่าน่ากลัวแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาคือสัจธรรมของชีวิตเน็ตไม่ได้กลัวภาพที่อยู่ตรงหน้าแต่กลับรับรู้ได้ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอและนั่นแหละคือสิ่งที่เน็ตค้นพบนะที่แม่น้ำคงคา ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ดีๆอีกบทหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า มันดีนะเราสามารถผ่านจุดนี้ไปได้จริงๆฉะนั้นแม่น้ำคงคาในวันที่เน็ตไปสัมผัสน่ะ จึงเป็นประสบการณ์ที่ดีนะและยังได้มีโอกาสไปทำพิธีบูชาแม่น้ำคงคานะที่ ตรงกลางแม่น้ำกันเลยทีเดียว สถานที่บางสถานที่เนี่ยเวลาเราไปแล้วเราก็จะลื่นลมแล้วก็หลงลมไปกับชีวิตนะแต่ที่แม่น้ำคงคาเนี่ยเราจะได้เห็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ที่แตกต่างออกไป มันกลับทำให้เราสะท้อนแล้วก็นึกย้อนเข้ามาถึงภายในตัวเราได้ว่าเฮ้ยในชีวิตเนี้ยมันมีความแตกต่าง มันมีความหลากหลาย ทั้งวัฒนธรรม การดำรงอยู่ แล้วก็วิถีชีวิตของพวกเขา นับเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ แล้วเราจะกลับมาอีกครั้งนะ ที่แม่น้ำคงคา พบกันนะคะกับ NetRealLife เรื่องเรียวๆที่จะเยียวยาชีวิตคุณ